ท่องยุทธภพ โดยขุนน้ำหมึก มาตรฐานจริยธรรม นับถอยหลังชัยธวัฒน์ดับไฟพิศวาสสีส้ม2กรณีสสแจ้ลุ้นคำตัดสินด้วยใจระทึกเสี่ยอาฝั่งธนตามผจญสสก้าวไกล กรณีก้าวไกลกับภัยคุกคามทางเพศกลายเป็นการเมืองพันธมิตรแดงเหลืองรวมใจบุกรังส้มทำกิจกรรมสีดาจะไม่ทนพรรคก้าวไกลภายใต้การนำของชัยธวัฒน์ตุลาธนกำลังถูกทดสอบในการจัดการปัญหาการคุกคามทางเพศที่ถูกเปิดเผยมาแล้ว 3-4 กรณีล่าสุดพรรคก้าวไกลได้แจ้งความคืบหน้าในการสอบสวนข้อหาเรื่องการคุกคามทางเพศโดยสสก้าวไกลซึ่งคณะกรรมการวินัยพรรคได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเสร็จแล้วพรรคก้าวไกลได้นัดประชุมกรรมการบริหารพรรคร่วมกับสสเพื่อพิจารณาความรับผิดของผู้ถูกร้องในวันพุธที่ 1 พฤศจิกายนที่อาคารรัฐสภาก่อนจะถึงวันตัดสินกรณีการคุกคามทางเพศรอยตุนพดลพรหมภาสิทธิ์ป้าอยุธยาหรือกัลยาณีจูปรางแกนนำกลุ่มปกป้องสถาบันและเพจก้าวไกลวันนี้โกหกอะไรจะไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้พรรคก้าวไกลเปิดเผยผลสอบสสคุกคามทางเพศที่สำนักงานใหญ่ของพรรคในวันอังคารที่ 31 ตุลาคมกลุ่มเหลืองแดงเฉพาะกิจนี้ได้จัดกิจกรรมสีดาจะไม่ทนมีทั้งรำสีดาลุยไฟและเต้นสีดาจะไม่ทน ซึ่งเนื้อหาเพลงสีดาจะไม่ทนดัดแปลงมาจากเพลงหมากัดของเอกชัยศรีวิชัยคาดว่า2กรณีคุกคามทางเพศที่กรรมการวินัยพรรคก้าวไกลสอบสวนเสร็จแล้วคงจะมีกรณีของสสแจ้วุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีกับอาสาสมัครหญิงคนหนึ่งเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีหนึ่งในผู้ถูกร้องเรียนกรณีแชทคุกคามอาสาสมัครสาวในทีมงานได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวว่าทำได้เพียงอดทนระหว่างรอการตรวจสอบจากคณะกรรมการวินัยของพรรคสสแจ้พยายามจะบอกว่าเพียงแค่ข้อกล่าวหาในฐานะผู้ชายก็ตกเป็นจำเลยถูกพิพากษาจากสังคมไปเรียบร้อยแล้วช่วงที่มีการเปิดเผยข้อมูลในสื่อโซเชียลแต่ยังไม่ระบุชื่อว่าเป็นใครสสแจ้ก็ชิงอัดคลิปชี้แจงว่ากรณีดังกล่าวเป็นแผนการทำลายชื่อเสียงไม่รู้ว่าหนึ่งในสองกรณีที่พรรคก้าวไกลจะลงมติตัดสินคดีพิศวาสสีส้มจะเป็นกรณีสสฝั่งธนบุรีหรือไม่ เมื่อมีป้ายที่มีข้อความเขียนว่าพี่น้องประชาชนจอมทองท่าข้ามไม่เอาสสคุกคามทางเพศติดอยู่แถวริมถนนพระราม2เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันถัดมาเฮียอาโชติพัฒน์เตชะโสพลมณีอดีตสสกทมพรรคภูมิใจไทยนำชาวบ้านในพื้นที่เขตจอมทองเข้ายื่นร้องต่อกกต.เพื่อให้สอบสวนข้อเท็จจริงกรณีสสกทมเขตจอมทองบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลถูกร้องเรียนกรณีคุกคามทางเพศสำหรับเฮียอาโชติพัฒน์เคยเป็นสสกทม พรรคอนาคตใหม่เมื่อพรรคถูกยุบจึงย้ายไปอยู่สังกัดกับพรรคภูมิใจไทยเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเฮียอาลงสมัครสสกทมเขตเดียวกันนี้แต่พ่ายปูอัดชัยยามพวานมั่นเพียรจิตพรรคก้าวไกลไปแบบไม่ได้ลุ้นเมื่อไม่นานมานี้อดีตคณะทำงานของสสพรรคก้าวไกลได้ร้องเรียนกับทางสำนักข่าวเนชั่นว่าถูกสสกทมฝั่งธนบุรีพรรคก้าวไกลรายหนึ่งคุกคามทางเพศด้วยพฤติกรรมลวนลามแตะเนื้อต้องตัวจนถึงขั้นขอมีเพศสัมพันธ์จาก2กรณีที่เกิดขึ้นในปราจีนบุรีและฝั่งธนบุรีเชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะต้องมีคำตอบให้กับประชาชนได้กระจ่างชัดในวันที่1พฤศจิกายนนี้ดังที่ครูใหญ่ปิยบุตรแสงกนกกุลบอกว่าพรรคก้าวไกลต้องจัดการปัญหาการคุกคามทางเพศอย่างตรงไปตรงมาไม่ลูบหน้าปาดจมูกจึงจะยกระดับมาตรฐานของการเมืองไทยได้